แล้วก็วิธีการตัดนะครับ ผมจะตัด นี่ตามข้อเห็นไหมครับ ถ้าจะเอาท่อนบนนะครับ ตัดข้อนี้นะครับ แล้วก็ทาปูนแดงแล้วก็ตัดข้อนี้ แล้วก็ตัดข้อนี้นะครับ ผมจะตัดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนะครับ อ่าผมจะตัดทั้งหมดสี่ข้อนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับ ผมจะทาปูนแดงทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยนะครับ โอเค ทำไว้ทั้งหมดสี่ยอดอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ผึ่งให้น้องเขาแห้งนะครับ พอแห้งปุ๊บเดี๋ยวเราจะ เอามาลงกระถางนะครับ แล้วก็พบกับวัสดุปลูกกันนะครับ ไปครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาขยายพันธุ์นะครับ น้องเงินไหลมาด่างขาวกันนะครับ น้องเงินไหลมาด่างขาวนะครับ มีหน้าตาอย่างไรนะครับ น้องเงินไหลมาด่างขาวมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ น้องเงินไหลมาด่างขาวนะครับ ถามว่ามีใบเดียวจะขยายพันธุ์ได้อย่างไรนะครับ ผมได้ทำการขยายพันธุ์ไปแล้วนะครับนี่ร้อยตัดนะครับ ได้มาทั้งหมดห้าใบด้วยกันนะครับ เงินไหลมาด่างขาวนะครับ จะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทั้งห้าใบเนี่ยที่ผมตัดไปเนี่ยมีรูปร่างอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการนะครับ ขยายพันธุ์น้องเงินไหลมาด่างขาวนะครับ มีวิธีการในการขยายพันธุ์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ไปกันเลย มาครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการตัดก็จะมีมีดนะครับ แล้วก็ปูนแดงนะครับ ปูนแดงเป็นแบบนี้นะครับอ่าใช้ปูนแดงกับมีดนะครับ ใช้ในการตัดนะครับ แล้วก็วิธีการตัดนะครับ ผมจะตัด นี่ตามข้อเห็นไหมครับ ถ้าจะเอาท่อนบนนะครับ ตัดข้อนี้นะครับ แล้วก็ทาปูนแดงแล้วก็ตัดข้อนี้ แล้วก็ตัดข้อนี้นะครับ ผมจะตัดทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้อนะครับ อ่าผมจะตัดทั้งหมดสี่ข้อนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัดกันเลยนะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มตัดกันเลยนะครับ ผมก็จะตัดที่นี่เลยนะครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะได้ละ หนึ่ง ต้นหนึ่งข้อแบบนี้ วางไว้ก่อนนะครับ อ๋อมียางด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เออเดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆนะ อืม จะได้เห็นชัดๆนะครับว่าตัดยังไงนะ นี่ หนึ่งข้อนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่นะครับ เราจะตัด นี่นะครับ ก็ออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับอ่า สองข้อแล้ว สี่ข้อนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปทาปูนแดงกันนะครับ อ่ะแล้ววิธีการทาปูนแดงนะครับ เราก็จะเห็นที่ข้อตรงนี้นะครับ เราก็จะทาปูนแดงไปเลยนะครับ ทาปูนแดงนะครับ เพื่อให้แผลเขาแห้งนะครับ กันเชื้อราแล้วก็เชื้อโรคนะครับ อ่า กันการติดเชื้อนะครับ โอเคครับ นี่ไปแล้วหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ น้องๆของเรานะครับ จะทา ผมจะทาปูนแดงทั้งหัวแล้วก็ท้ายเลยนะครับ หัวท้ายยังไงดี ทาตรงนี้ แล้วทาตรงนี้เลยนะครับ เอาอ่า ไม่เห็น นี่ทาปูนแดงทั้งหัวและท้ายนะครับ เห็นไหมครับนี่ ทาไว้แบบนี้ ให้ครบทั้งสี่ชิ้นนะครับ อันนี้ผมจะทำทีละอย่างนะครับ ทีละอย่างแล้วก็บอกอย่างละเอียดเลยนะครับ อย่าเพิ่งกดข้ามกันนะครับ นี่เห็นไหมครับ ทาปูนแดงฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ขยายพันธุ์ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ นี่ เป็นครั้งแรกเลยที่ครับที่ผมขยายพันธุ์นะครับ แต่ก็การขยายพันธุ์ก็เหมือนต้นไม้ทั่วไปแหละครับ ตัดข้อเหมือนเบอร์เบิลมาร์กแหละครับ ให้ผมเดานะ ผมก็เดาเอา <laughs> อ่ะ สามข้อแล้ว ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อปลายนะครับ ข้อยอด ข้อนี้นะครับ เป็นจะเป็นข้อที่แบบ โตไวที่สุดนะครับ เพราะว่าเป็นข้อยอดนะครับ โอเค ทำไว้ทั้งหมดสี่ยอดอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ผึ่งให้น้องเขาแห้งนะครับ พอแห้งปุ๊บเดี๋ยวเราจะ เอามาลงกระถางนะครับ แล้วก็พบกับวัสดุปลูกกันนะครับ ไปครับ มาครับ ระหว่างที่รอให้ น้องเงินไหลมาแห้งนะครับ ก็มาพบกับวัสดุปลูกนะครับ ก็จะมีกาบมะพร้าวนะครับ ดินพิทมอสนะครับ พิทมอสเพอร์ไลท์ แล้วก็หินภูเขาไฟผสมอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นดินปลูกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะครับ กับเบอร์กลางนะครับ ส่วนนี้เป็นผงปูนขาวเปลือกหอยนะครับ สตาร์เกิลจีนะครับ กันไข่แมลงในดินนะครับ แล้วก็ออสโมโคสนะครับ ปุ๋ยนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมนะครับ กันเลย ใส่หินภูเขาไฟลงไปก่อนเลยนะครับ เยอะๆเลย ดินปลูกนะครับ ผงปูนขาวเปลือกหอยนะครับ ใส่ไป มีประโยชน์มากนะครับ ผงปูนขาวเปลือกหอยใส่ไปได้เลยนะครับ นี่ประโยชน์นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ สตาร์เกิลจีนะครับ ผมจะใส่ไปประมาณ สองช้อนนะครับ สตาร์เกิลจีนะครับ แล้วก็ลืมแนะนำไปอีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ แกบดำนะครับ ของผมผมจะใช้มือเลยนะครับ เพราะว่าถนัดมือมากกว่านะครับ ปลูกแบบบ้านๆไปเลยนะครับ อาจจะไม่มีถุงมือนะครับ โอเคครับ ก็จะได้เสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอให้ น้องเงินไหลมาของเรานะครับ ปูนแดงแห้งก่อนนะครับ แล้วก็เราถึงนะครับจะมา นำน้องใส่กระถางกันนะครับ ไปครับ มาครับ และน้ำที่ผมจะใช้ลดนะครับ น้องเงินไหลมาที่ทำการเพาะนะครับ ก็จะมีน้ำเปล่าสองลิตรนะครับ น้ำปูนใสนะครับ ก็เทลงไปเลย แล้วก็ เร่งรากนะครับ บี หนึ่ง ผมจะใส่ไปประมาณสองฝานะครับ ใส่ไปสองฝานะครับ ทำให้เข้ากันนะครับ โอเคครับผมแล้วก็เตรียมไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปฉีดพ่นนะครับ ในวัสดุปลูกแล้วก็ รองก้นกระถางนะครับ มาครับแล้วเรามาเริ่มกันที่ต้นแรกของเรานะครับนี่ลายสวยงามนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับทั้งสี่กระถางเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ปุ๋ยโอ๊ตโมโคสนะครับโรยด้านบนอีกนิดหน่อยนะครับ อ่าโอเคครับ แล้วเดี๋ยวเราไปนำน้อง เข้าที่อบกันเลยนะครับมาครับแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มนำน้องๆเข้าที่อบกันนะครับก็จะมีตะกร้านะครับ แล้วก็ถุงพลาสติกเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ แล้วก็รองน้ำไว้นะครับ แล้วก็น้องใส่เข้าไปเลยนะครับ เราก็จะมัดให้ถุงพองๆนิดนึงนะครับ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หนึ่งถุง แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งถุง เรามาเริ่มอบกันนะครับ มาครับ อบอีกสองต้นกันเลยนะครับ อ่า โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับ การขยายพันธุ์นะครับ น้องเงินไหลมาด่างขาวของผมนะครับ ผมผมก็จะตั้งไว้ที่ที่ไม่มีแดดส่องนะครับ ก็แดดส่องลำไรพอนะครับ มีแสงสว่างเนี่ยแบบนี้เลยนะครับ ใต้ถุนบ้าน แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีคลิปวิดีโอนะครับ การขยายพันธุ์นะครับ น้องเงินไหลมาด่างขาวมาให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ